บะหมี่ตาต๋องชามยักษ์ๆแบบนี้นะฮะหกสิบบาท กินให้หมด เอา โอ้โหเป็นร้านแบบติดท็อปในใจบะหมี่ที่แบบให้โคตรเยอะอ่ะ สุดแขนเลยลุยฮะ เจอบะหมี่ตาต๋องแบบนี้ชามเดียวนะหกสิบบาทเนี้ยรู้เรื่องเลย ลุยครับ เพชรบุรีสิบสองแยกสองนะฮะบะหมี่ตาต๋องเป็นบะหมี่ที่ให้โคตรเยอะเลยมาดูกัน นี่ร้านนี้บะหมี่ทำเองลวกกินเป็นกะละมังแบบนี้ โอ้โห แล้วกินจัมโบ้แล้วพ่อนะไม่เจอนานสบายดี
ครับผม
คือร้านนี้เนี่ยหมูแดงแบบทำเองทุกวันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกี๊ยวดูห่อสดๆปั้นสดๆนี่บุกถึงห้องเครื่องเลย
ถึงห้องเครื่องเลย
โอ้โห และนี่คือบะหมี่ที่ทำเองนะฮะ และนี่ราคาทางร้านนะฮะเดี๋ยวมาดูจัมโบ้ว่าโคตรจัมโบ้ซื้อสิบแถมหนึ่งด้วยโอ้โห นี่ขายสังคมไหมเนี่ยพ่อ ขายสังคมไม่เอากำไรใช่ไหมเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ก็ก็ เอาแค่นั้นแหละครับ
มา บะหมี่ทำเองนะฮะได้เวลาลงแล้วโอ้โห นี่แบบกรึบๆแน่นๆเนี่ยดูสิดูดู โอ้โหเอาล้างหน่อยล้างหน่อย อ้าวเส้นเรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่นะฮะคือเกี๊ยวจัมโบ้ใส่แบบไม่ต้องนับตัวไปเลย โอ้โหถุงนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทเต็มชามบึ้มๆแบบนี้นะฮะ ราคาหกสิบบาทนะครับกินกันให้จุกๆไปเลย มาชามนี้ หกสิบบาทโคตรเยอะโอ้ใครสายบะหมี่ นี่แบบไม่ต้องปรุงให้ดูกันเลยแล้วให้อย่างนี้ทุกคนจริงๆนะไม่ได้โกหกไม่ได้จกตาโอ้โห มาพอดีคำเลยฮะลุยฮะ อืม โอ้
ขอบคุณครับ
อร่อยชุบน้ำก่อน อ่า
นี่นี่ธรรมดายกไปเลย
อยู่นี้เขาแสงมันดีฮะบะหมี่ทอดเส้นเลิศมากนะโคตรดีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณที่ยอ
แหลมจริง โอ้โหไม่ยอมพูดจริงพ่อสุดยอด อืม แล้วเนี่ยกรอบกรอบด้วย ไม่ต้องเผ็ดก็อร่อยได้ ปรุงไม่ไหวทำมันใหญ่จัดลุยฮะ อืม เนี่ยเวลาให้เกี๊ยวจริงอ่ะมาเป็นสิบตัวนะครับร้านนี้ อืม เนื้อเนื้อ โคตรมัน ก็เอาหมดชามลุยฮะ เออ ร้านนี้อยู่เพชรบุรีสิบสองแยกสองโคตรอร่อย เปิดตอนเก้าโมงยี่สิบปิดประมาณสามโมงครึ่งร้านนี้นะฮะหกสิบบาทมาเป็นกะละมังจริงสุดยอดมากข้าวเกรียบต้องมาตาม